ระองค์นั้น พร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้ อันยกขึ้นตามสมควรแล้วอย่างไร Sādhu no bhante bhagavā suciraparinibbutopi. ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระผู้มีพระภาคเจ้า แม้ปรินิพพานนานแล้ว ทรงสร้างคุณอันสำเร็จประโยชน์ไว้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย Pacchimājanatānukampamānasā. ทรงมีพระหฤทัยอนุเคราะห์แก่พวกข้าพเจ้า อันเป็นชนรุ่นหลัง Ime sakkāre duggatapaṇṇākārabhūte paṭiggaṇhātu. ขอพระผู้มีพระภาคเจ้า จงรับเครื่องสักการะอันเป็นบรรณาการของคนยากทั้งหลายเหล่านี้ Amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. เพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. ข้าพเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบาน Svākkhāto bhagavatā dhammo. พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว Dhammaṃ namassāmi. ข้าพเจ้านมัสการพระธรรม Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว Saṅghaṃ namāmi. ข้าพเจ้านอบน้อมพระสงฆ์ Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se.
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato,
ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น arahato ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส sammāsambuddhassa ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง Handa mayaṃ buddhānussatinayaṃ karoma se.
Taṃ kho pana bhagavantaṃ evaṃ kalyāṇo kittisaddo abbhuggato. ก็กิตติศัพท์อันงามของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น ได้ฟุ้งไปแล้วอย่างนี้ว่า Itipi so Bhagavā. เพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้านั้น Arahaṃ เป็นผู้ไกลจากกิเลส Sammāsambuddho เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง Vijjācaraṇasampanno เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชชาและจรณะ Sugato เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี Lokavidū เป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง Anuttaro purisadammasārathi เป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า Satthā devamanussānaṃ เป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย Buddho เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรม Bhagavāti เป็นผู้มีความจำเริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ ดังนี้
หน้า 23 Natthi me saraṇaṃ
aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, สรณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพเจ้า Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา
Buddhaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha. ข้าพเจ้าผู้ไหว้อยู่ซึ่งพระพุทธเจ้า ได้ขวนขวายบุญใดในบัดนี้ Sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. อันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ด้วยเดชแห่งบุญนั้น
Kāyena
vācāya va cetasā vā. ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี Buddhe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ.
กรรมหน้าที่เบียด
อันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระพุทธเจ้า Buddho paṭiggaṇhatu accayantaṃ. ขอพระพุทธเจ้าจงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้น Kālantare saṃvarituṃ va buddhe. เพื่อการสำรวมระวังในพระพุทธเจ้าในกาลต่อไป
Handa mayaṃ dhammānussatinayaṃ karoma se.
Svākkhāto bhagavatā dhammo. พระธรรมเป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ตรัสไว้ดีแล้ว Sandiṭṭhiko เป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเอง Akāliko เป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้และให้ผลได้ไม่จำกัดกาล Ehipassiko เป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่า ท่านจงมาดูเถิด Opanayiko เป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัว Paccattaṃ veditabbo Viññūhīti. เป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตน ดังนี้
25 Natthi
me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, สรณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรมเป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพเจ้า Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา Dhammaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha. ข้าพเจ้าผู้ไหว้อยู่ซึ่งพระธรรม ได้ขวนขวายบุญใดในบัดนี้ Sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. อันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ด้วยเดชแห่งบุญนั้น
Kāyena
vācāya va cetasā vā. ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี Dhamme kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ. กรรมหน้าติเตียนอันใดที่ข้าพระเจ้ากระทำแล้วในพระธรรม Dhammo paṭiggaṇhatu accayantaṃ. ขอพระธรรมจงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้น Kālantare saṃvarituṃ va dhamme. เพื่อการสำรวมระวังในพระธรรมในกาลต่อไป
Handa mayaṃ saṅghānussatinayaṃ karoma se.
Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho,
สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติดีแล้ว Ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติตรงแล้ว Ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้ว Sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติสมควรแล้ว Yadidaṃ ได้แก่บุคคลเหล่านี้คือ Cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā. คู่แห่งบุรุษสี่คู่ นับเรียงตัวบุรุษได้แปดบุรุษ Esa bhagavato sāvakasaṅgho. นั่นแหละสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า Āhuneyyo เป็นสมควรแก่สักการะที่เขานำมาบูชา Pāhuneyyo เป็นสมควรแก่สักการะที่เขาจัดไว้ต้อนรับ Dakkhiṇeyyo เป็นผู้ควรรับทักษิณาทาน Añjalikaraṇīyo เป็นผู้ที่บุคคลทั่วไปควรทำอัญชลี Anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. เป็นเนื้อนาบุญของโลก ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า ดังนี้
20 กับ 8 Natthi
me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ. สรณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพเจ้า Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา Saṅghaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha. ข้าพเจ้าผู้ไหว้อยู่ซึ่งพระสงฆ์ ได้ขวนขวายบุญใดในบัดนี้ Sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. อันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ด้วยเดชแห่งบุญนั้น Kāyena vācāya va cetasā vā. ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี Saṅghe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ. กรรมหน้าติเตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระสงฆ์
Saṅgho
paṭiggaṇhatu accayantaṃ. ขอพระสงฆ์จงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้น Kālantare saṃvarituṃ va saṅghe. เพื่อการสำรวมระวังในพระสงฆ์ในกาลต่อไป
หน้า 43 มนุษย์เราเอ๋ย นักเรียน เห็นหรือยัง เห็นแล้วอาจารย์ ไม่ได้เข้านะ ไป มนุษย์เราเอ๋ย เกิดมาทำไม นิพพานมีสุขอยู่ใหญ่มิไป ตัณหาหน่วงหนัก หน่วงชัก หน่วงไว้ ฉันไปมิได้